สนามสองจากสนามหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปกันด้วยเมียน
จากสนาม2ว2ว8เป็น
เอาถอน ไปเลย
แสดงความเคารพ ผู้บังคับการฝึก เขา ตรง หน้าเวียด ผม พันตรีจานโอเว่น ได้นำ ผู้ฝึกทั้งหมด 8 นายเข้ารับการฝึก ส่วนยอดทั้งหมด 8 นายครับ ลง
สวัสดีครับ ผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ไปเป็นประธานในพิธีการเปิดการฝึกของกองร้อย MR รุ่นที่ 2 เดือนมกราคม ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในวันนี้ การฝึกของกองร้อย MR ถือเป็นการฝึกที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการเตรียมกำลังของกองร้อย MR ให้มีความพร้อม เพื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะในการใช้กำลังวางแผนป้องกัน และจู่โจม ซึ่งถือเป็นภารกิจที่สำคัญ กองร้อยมา จึงได้มีการฝึกเป็นประจำทุกเดือน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการวางแผนทางทหาร แนวทางการใช้กำลังของกองร้อยมา และเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติตามแผนและคำสั่ง รวมทั้งทดสอบขีดความสามารถในการปฏิบัติของผู้นำและผู้ตาม กับผม หวังว่าพวกท่านจะมีความสามัคคี และมีระเบียบวินัยมากขึ้น ก็ขอให้พวกท่านตั้งใจ ฝึกและมีสมาธิในการฝึกครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกกองร้อยมาประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2564 ณ บัดนี้
ว่าเวียด ยิงกอเคลื่อนที่ไปข้างหน้าวิธีการโผ ระยะ200 เมตรยัง
ยัง
อันนี้ รีบรีบรีบ
รีบคำสั่ง ยิงกอ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าวิธีการโผ ระยะ100 เมตร จะเป็นชุดยิงไปได้
ก็ไปที่ด้านหน้า200 เมตรไป
ไอ้ชุดหนึ่งก็ยิงสนับสนุนครับ
โยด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 
อย่าทับลายอย่าทับลายปืนอย่าทับลายปืน
แล้วก็อยู่ฝั่งไปอยู่ข้างล่าง
แดงโอ้50 เมตรปฏิบัติ
ยิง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 กัน
ไป
แล้ว
ต้นไม้ ชนรถชนรถ
ดูไว้นะครับ
หมายแล้ว
แดงโผไป
ซ้ายเบี่ยงมาขวา
เสมอที่เงิน
ตรง ยาว
ปฏิบัติ
ผ่านแนวปืนกัน
แล้วมาผ่อนคลายสงคราม
พอไปถึงพื้นที่เป้าหมายแล้วเราจะคู่ขนาน
เขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหนควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ไปวันวัน
เสือดำ1ว2เปลี่ยน
สู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่
ตอนนี้เสือดำ1และ2ทำการเข้าเคลียร์ ลงนาเรียบร้อยเปลี่ยน
จากบกบ2 8ให้เคลื่อนที่ เข้าตีบ้านเหลืองทาง 7 นาฬิกา วางแผน แล้วก็แจ้งมายังบก ตอนเคลื่อนที่เปลี่ยน
จากเสือดำ1 2 8เปลี่ยน
วิ่งไปเรื่อย
ว3
ๆไม่เห็นเป้าหมายตอนนี้
เราต้อง
ขออนุญาตที่สาย50บอจากแดนแมนขออนุญาต สามัคคี3คนก็เป็นรักการตกแต่ง
เราไป จอดตรง
ว2ว8จากบกว2ว8เนี่ย
มีแนวหินทางหกบนเนิน
จากแซนแมนว2
หยุดตรงนั้นก่อนเพื่อสำรวจพื้นที่
โอเครับทราบ
ทราบเนาะ
ใครแจ้งแผน
แต่ผมจะแจ้งแผน
บกจากเสือดำว2เปลี่ยน
จากบกว2เปลี่ยน
เสือดำ1และเสือดำ2จะเคลื่อนที่โดยการสลับชุดยิงไปทาง6 นาฬิกาเข้าไปชิดบ้านสีเหลืองเปลี่ยน
จากบกว2ว8ระวังด้วยเปลี่ยน
เสือดำ2จากเสือดำ1ตอนนี้เสือดำ1กำลังจะเคลื่อนที่เข้าไปหาแล้วผู้กันเราได้เปลี่ยน
จากเสือดำ2ว2ว8
แทงขึ้นไปเลย
ขออนุญาตแทรกเครือข่าย34.33จากขึ้น33จากบก แจ้งไปยังทุกจุดทุกสถานีตอนนี้
จากเสือดำ2เสือดำ2จะประชิดบ้านเป้าหมายว2เปลี่ยน
จากเสือดำ1 28เปลี่ยน
พร้อมครับ
เสือดำ1จากบกเป็น
จากเสือดำ1ว2เปลี่ยน
ให้เสือดำ1ร่วมเสือดำ2เคลื่อนที่ล่นถอยมาทาง3 นาฬิกา ตรงจุดบกยอดเขาว2เปลี่ยน
จากเสือดำ1 28เปลี่ยน
พร้อม
ทุกหน่วยจากบกรายงานสถานการณ์ด้วยเปลี่ยน
จากเสือดำ1ตอนนี้เรากำลังล่นถอยไปทาง3 นาฬิกาตรงนี้ถูกข้าศึกยิงกดอย่างหนักเลยเปลี่ยน
เคลื่อนที่ถอยแล้ว เร็วเร็ววิ่งโอ้วิ่งวิ่ง ดับหน้าไป
ทั้งหมดแถวตรง หมด วันทยา ฮัท ผม ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับพลทหารใหม่ ที่ได้รับการเลื่อนยศในการฝึกในครั้งนี้ บัดนี้ ผมจะปิดการฝึกประจำปี 2564 ของกองร้อยมา รุ่นที่ 2 เดือนกรกฎาคมนี้ หวังว่าพวกท่าน ใช้ความรู้ที่ได้รับ ในการ ฝึกครั้งนี้ไปใช้เกิดประโยชน์ ในการปฏิบัติภารกิจ ทั้งการเป็น ผู้นำและผู้ตาม บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ที่พวกท่านจะได้ประดับยศ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาแก่กองร้อยเรา ทั้งหมด นิ่ง